รูปนั้นน่ะโดยที่ยังไม่ได้บอกแฟนนะก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยบุ๋มไปวัดนี้มาดูรูปสิเป็นยังไงบ้างเธอเห็นอะไรแฟนบอกว่าเฮ้ยน่าฉันเห็นผู้ชายเนี่ยเนี่ยหนวดยาวๆใส่หมวกเนี่ยบอกก็เลยแบบว่าเออเขาก็เห็นเหมือนกันนะแสดงว่าเรานะไม่ได้อุปทานไปเองหรือว่าน้องไม่ได้อุปทานไปเองเพราะว่า สามีไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือเขาก็ยังเห็นเขาก็ยังมองปุ๊บเห็นปั๊บเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเนี่ยแหละเราก็เลยรู้เมื่อมาฟังหลวงตามาพูดเรื่องรุกขเทวดาที่เขาแบบ ไป ห่างจากพื้นพื้นโลกอะค่ะหกแค่หนึ่งศอกท่านบอกแล้วไปไหนไกลไม่ได้เขาจะอยู่เฉพาะบริเวณนั้นวนเวียนอยู่บริเวณนั้น นั่นแหละก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยน้องสาวเคยไปถ่ายรูปมาแล้วเห็นแบบเนี้ยก็เลยเชื่อว่า ปกติเราก็เชื่ออยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าเราก็ไม่เคยเห็นแบบจังๆแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะ มีวิมานเขาอะค่ะ <laughs> คือเขาจะมีวิมานเขาตามที่ต่างๆเหมือนที่หลวงตามาเล่าให้ฟังอะเนาะ โอเค จะเล่าเรื่อง จะเล่าเรื่อง หนึ่งให้ฟังค่ะอันนี้อยากเล่านานแล้วแต่ยังไม่มีเวลาเลยแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เอามาแทรก เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องนี่แหละค่ะเหมือนที่หลวงตามาพูดนี่แหละเรื่องรุกขเทวดาอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่า ก่อนนู้นก่อนที่ ก่อนที่ดิฉันจะมาทำคลิปเลยตอนนั้นดิฉันสวดเริ่มสวดพระคาถาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่นานหรอกยังไม่ถึงปี เริ่มสวดได้ไม่กี่เดือนนะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะมีความสงสัยนะคะเพราะว่าหลวงตาบอกว่า เราเนี่ย แผ่ไปให้แบบแผ่ไปให้ใครก็ได้อะไรเงี้ยแผ่ไปได้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพลังงานนะคะแผ่ไปได้ไกลมากเลยแม้แต่ ออกนอกจักรวาลอะไรเงี้ยเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังดิฉัน ฟังแล้วดิฉันอยากทดสอบว่าจริงไหมดิฉันก็เลยแผ่ให้ดวงดาวมันจะมีอยู่สองดวงดาวที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันชอบดิฉันก็แผ่ไปเงี้ย แล้วทีเนี้ยดิฉัน เหมือนประมาณว่า รู้รู้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเอาแค่ว่าเป็นนิทานนะคะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วดิฉันก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมาย ดิฉันก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเอาอะไรที่ใกล้ตัวเราที่สุดละกัน คือ ครอบครัวดิฉันเนี่ยแม่ดิฉันเนี่ยท่าน แม่ดิฉันเนี่ยเขา แม่ดิฉันเนี่ยเขาเอ่อ นับถือพระแม่ธรณีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วค่ะตั้งแต่สมัยรุ่น ตายายอะไรอย่างเงี้ยละ พระแม่ธรณีคือเวลา จะทำอะไรเนี่ยแม่จะขอพระแม่ธรณีแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นั้นมันผ่านไปได้ด้วยดีแม่ก็จะเอา ข้าวสามก้อนไปคลุกน้ำตาลแล้วก็ ใส่จานแล้วก็ไปวางไว้ จุดธูปแล้วก็วางไว้ตรงพื้นพื้นดินนะคะวางใส่จานแล้วก็วางไว้ก็คือเป็นการอ ขอท่านแล้วก็เป็นการถวายท่านคืนอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้วอะไรเงี้ย เขาจะทำอย่างนี้มาตลอดแล้วทีเนี้ยเขาก็ จะ ฝากลูกทุกคนเนี่ย เป็นลูกของพระแม่ธรณีคือเกิดมาเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าฝากลูกให้กับพระแม่ธรณีช่วยดูแลเลี้ยงดูด้วยนะเจ้าคะอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบดินนะคะใส่หัวตอนที่เราเด็กๆนะคะตอนที่เราเกิดมานะหยิบดินใส่หัวนิดนึง เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเป็นลูกท่านแล้วอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย เมื่อดิฉันมาสวดมนต์ใหม่ๆเนี่ยดิฉันติดอยู่ในใจอยู่แล้วเรื่องพระแม่ธรณีดิฉันบอกว่าเอ๊ะถ้าแม่ธรณีนี่มีจริงไหมแฮะอะไรอย่างเงี้ย คืองั้นงั้นเอางี้ละกันในเมื่อได้มาสวดมนต์ตั้งจิตว่าจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาตลอดและของศาสตร์ปู่เนี่ย ขอ ขอให้ทุกครั้งทุก ทุกครั้งทุกบุญทุกครั้งที่ภาวนาเนี่ย บุญเนี้ยกุศลนี้จงบังเกิดแก่พระแม่ธรณีถวายแด่พระแม่ธรณีทุกวันทุกวันตลอดชั่วชีวิตนี้อะไรเงี้ยนะคะ ดิฉันก็จะกล่าวอย่างนี้นะ แล้วเพราะว่าอยากรู้ว่าพระแม่ธรณีมีจริงไหม บุญที่ดิฉัน ถวายท่านไปเนี่ยขอให้ดิฉันแบบ ได้เห็นท่านหรือได้รับรู้ว่าท่านมีจริงอะไรอย่างเงี้ย เรา เราไม่เคยเห็นนะคะเราได้ยินแต่ชื่อท่านว่าพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเมื่อสวดไปสักไม่นานอ่ะ ก็กล่าวแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วก็เลยอันนี้เป็นช่วงเข้านิทานนะ <laughs> เดี๋ยวเข้านิทานตอนลัดนะคะ และทีเนี้ยก็เลยฝันฝันว่า เราน่ะไปยืนอยู่ณสถานที่หนึ่ง เราเป็นฝันที่สั้นมากอะค่ะแต่เรารู้ จิตเป็นตัวรู้จิตมันจะรู้เนาะ เราไปยืนณสถานที่หนึ่งแล้วเห็นผู้หญิงอะค่ะนอนอยู่ แต่สถานที่นั้นมันบอกไม่ได้นะว่าเราอยู่ในระหว่างมันมันไม่เหมือนพื้นโลกอะมันไม่มันไม่ได้ยืนอยู่บน มันไม่ได้ยืนอยู่บน บนดินนะคะมันมันเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเนาะ มันยืนอยู่ระหว่างเหมือนจะอากาศก็ไม่อากาศหรือจะดินก็ไม่ดินหรือว่าจะได้ใต้ดินก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนท่านนอนขวางอยู่ท่านนอนท่านนอนตะแคงอะค่ะ ตะแคงแบบทับแขนตัวเองอะค่ะทับแขนตัวเองแล้วก็เอาเอาแขนสองข้างนี่แนบตัวเองเนาะ ท่านนอนตะแคงขวางอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราทีเนี้ยตัวตัวท่านน่ะแบบ ใหญ่มากอะใหญ่ใหญ่แบบเหมือนยักษ์อะแล้วเราตัวเล็กเล็กนิดเดียวค่ะเป็นเป็นมนุษย์ที่ตัวเล็กมากเลยตอนที่ตอนที่เราเห็นนะนะคะ ตอนที่เราเห็นเราบอกว่า อ๋อ นี่เหรอพระแม่ธรณีที่เขาบอกว่าพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีท่านมีจริงด้วยเหรอ <laughs> ท่านมีจริงด้วยเหรอโอ้ท่านเป็นอย่างนี้เองเหรอแต่ว่าเราไม่ได้เห็นหน้าท่านแบบชัดมากเลยนะแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงนอนลักษณะนี้แล้วตัวใหญ่แล้วเราตัวเล็กแค่แบบ จะเรียกเปรียบกับแบบไหนได้เนี่ยตัวตัวเราเท่ากับ เท่ากับนิ้วโป้งอะถ้าสมมติว่าท่านแบบเปรียบเหมือนถ้าโอ๊ยดิฉัน เปรียบไม่ถูกเอาเป็นว่าตัวเราเล็กมากแล้วเราน่ะเห็นท่านแบบนอนขวางอย่างเงี้ย ก็เลยติดเราอะบอกว่าโอ้นี่เหลือพระแม่ธรณีท่านมีจริงจริงๆด้วย สิ่งที่เราสงสัยมานานน่ะ เราอยากรู้น่ะ เหมือนเราอยากรู้มันติดในจิตนะคะ และช่วงนั้นน่ะเป็นการที่เราเริ่มแบบ สวดใหม่ๆแล้วอยากลองอะค่ะว่าจริงไหมแผ่ให้แต่ละที่ได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยนั่น หลังจากนั้นมาเราก็เลยแบบไม่ได้สงสัยอีกเลยว่าโอ้แบบไม่ได้สงสัยอีกเลยว่าท่านมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ก่อนเราก็คิดว่าเป็นเป็นตำนานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นตำนานแต่เราก็ไม่รู้ว่า ท่านหน้าตาอะไรยังไงอย่างอย่างนี้เนาะแต่แค่แบบ อยากรู้อยากเห็นนะคะเอาเป็นง่ายๆดิฉันอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าช่วงนั้นสวดใหม่ๆก็อยากลองพระคาถาว่าจริงไหมแผ่ให้ใครทุกๆวันเนี่ยที่เรากล่าวเนี่ยเราจะฝันเห็นเขาจริงไหมเราจะ เขาจะได้รับจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนั่นแหละ หลังจากที่เห็นแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขออะไรเลยก็ตั้งใจแผ่ให้ท่านทุกวันทุกวันจนณปัจจุบันเนี่ยก็กล่าวทุกวันพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระแม่ธรณีเนี่ยเมื่อเช้าดิฉันไปอ่านและ ท่านท่านชื่อว่าพระศรีวสุนธราหรือพระแม่แห่งพื้นดินนะคะเป็น พระชายาของพระวิษณุ เป็นพระชายาของพระวิษณุแล้วก็ท่านจะ ตอนที่พระพุทธเจ้าเรา ดิฉันไปอ่านดิฉันจำไม่ได้แล้วช่วงที่บอกว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะที่ที่ตอนปราบมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันไปอ่านมาเมื่อเช้านะก็เลย นี่แหละอยากมาเล่าให้ฟังว่า อะไรที่เราคิดว่าไม่มีจริงโดยที่ตาเรามองไม่เห็นนะคะก็ เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนักอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างนั้นท่านจะมีเขียนในพระไตรปิฎกหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคือ เราไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เล่าให้ฟังสนุกสนุกนะคะว่าเออ เหมือนแบบ ดิฉันเป็นคนมนุษย์ขี้สงสัยนะคะสงสัยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเมื่อได้คำตอบแล้วก็รู้สึกสบายใจก็นะคะได้เอามาเล่าให้ท่านฟังด้วยนะคิดว่าเป็นนิทานฟังสนุกสนุกเนาะ โอเคมาช่วงคำถามนะคะมีพี่คนนึงบอกว่า ทุกวันพระเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับเหมือนแบบเหมือนถ้าเราแบบเริ่มเคลิ้มเคลิ้มน่ะเหมือนจะมีคนมาดึงแขนดึงขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเฉพาะวันพระ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพราะวิญญาณอยากให้เราแบบ สวดภาวนาให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนเขาเคยได้ยินบอกว่าวันวันโกนวันพระเนี่ยทุกโลกวิญญาณเขาจะถูกปล่อยออกมาแล้วก็เหมือนเขารู้ว่าตรงไหนแบบแผ่บุญแผ่กุศลเนี่ยเขาอยากได้บุญก็ เหมือนพยายามจะไม่ให้เราหลับให้เราตื่นขึ้นมาภาวนาตลอดอะไรเงี้ย อันเนี้ย เอาจริงๆนะคะ ดิฉันเป็นช่วงแรกๆอ่ะ ดิฉันเป็นช่วงแรกๆแบบ นอนนี่แหละที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยแหละที่ที่ตัวเองอยู่นี่แหละ แบบเหมือนมากระชากแบบผ้าห่มเลยอะไรเงี้ยแล้วเราในความรู้สึกเราน่ะเราก็ดึงแย่งกับเขาคือเขาเขาอยากให้เราตื่นขึ้นมาแบบเหมือนภาวนาตอนนั้นอะภาวนาใหม่ๆมันจะติดอยู่ในจิต ติดอยู่ในจิต เขาจะแบบเหมือนมาแตะตัวเราอย่างเงี้ยให้เราตื่นอะไรเงี้ยค่ะดิฉันจะสะดุ้งตื่นตีสองแทบทุกคืนเลยตีสองตีสองนิดๆตีสองห้านาทีสิบนาทีตีสองเป๊ะอะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเมื่อมันเป็นนานเข้า เราก็เลยได้มาฟังหลวงตาม้าบอกว่าให้ครอบวิมานก่อนนอนและตื่นนอนเงี้ยเราก็เลยเอามาตั้ง หลังจากนั้นมัน มันไม่น่าเชื่อนะคะมันไม่มีอะไรมากวนเราได้เลยเวลาเรานอนเราจะบอกว่าเออฉันขอนอนนะแต่ว่า ช่วงไหนที่ฉันภาวนาสวดมนต์ภาวนานี่ให้มารับได้ตลอดแล้วก็เราก็ตั้งอยู่ในจิตเราอยู่แล้วนะคะว่าเราจะทำงานทั้งตอนหลับและตอนตื่นอะไรเงี้ย นั่นแหละหลังจากนั้นมาก็จะนอนดีมากเลยแต่ก่อนนี่แบบมันมีเวลาเรามาแตะมีอะไรมาแตะตัวเราเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเขามาจับแขนจับขาอะไรเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกเราก็สะดุ้งตื่น จนเรารู้สึกว่ามันมันมันเมื่อยมันเพลียมันเหมือนว่า เหมือนว่า สมองเรามันทำงานตลอดมันมันมันวิ่งตลอดนะคะคลื่นกระแสไฟฟ้ามันวิ่งตลอดมันไม่แบบมันไม่เป็นเส้นแบบ เส้นแบบขยักเล็กๆเล็กๆเล็กๆเหมือนในคลื่นมันจะเป็นคลื่นนะคะมันจะเป็นเดลต้าเดลต้าอะไรอย่างเงี้ย อัลฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลื่นสมองของมนุษย์นะ เวลาหลับก็จะเป็นอีกคลื่นนึงที่เวลาเราหลับสนิทมากๆก็จะเป็นอีกคลื่นนึงอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละก็ถ้าใครเป็นอาการแบบนี้สวดใหม่ๆ หรือสวดมาสักระยะหนึ่งยังเป็นอยู่ก็ให้ครอบวิมานตอนนอนนะคะจะได้แบบหลับสนิทจะได้ไม่มีปัญหาเมื่อเมื่อเมื่อร่างกายเราหลับพักผ่อนเต็มอิ่มเนี่ยเราจะไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ตอนเช้ามายังไม่ลืมตาเลยถ้าเรารู้สึกตัวหรือว่าลืมตาแล้วยังไม่ลุกจากที่นอนก็ครอบวิมานตัวเองนะคะก่อน ครอบวิมานตัวเองก่อนออกไปทำงานออกไปไร่ไปสวนไปนาหรือไปธุระอะไรเงี้ยตื่นมาเราต้องเดินทางไปนั่นมานี่อยู่แล้วเนาะเราก็ครอบวิมานตัวเองไว้เลยก่อนนอนกับตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะจะได้ ไปไหนมาไหนจะได้รู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจอะไรเงี้ยเนาะ โอเคมีคุณคนนึงบอกว่าสวดได้ประมาณสี่เดือนแล้วติดไม่นิ่งจิต สวดได้ประมาณสักสี่เดือนแล้วเขาบอกว่าสวดสวดแรกๆก็มีเสียงออกเสียงอยู่นะหลังจากนั้นเสียงก็ เงียบเบาลงเบาลงเบาลงจนเสียงหายไปแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามา พักเนี้ยสวดมาแล้วสวดแล้วรู้สึกว่า เหมือน รู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่นิ่งเลยมันมัน มันวอกแวกนะคะมันฟุ้ง ดิฉันดิฉันขอแนะนำว่า ถ้าช่วงไหนมันฟุ้งอะค่ะเราเราก็ไม่ต้องไปบังคับมันว่าจะต้องนิ่งนะเพราะว่า ท่านบอกว่าปกติของจิตเนี่ยมันจะไม่นิ่งอยู่แล้วถ้าแบบมันจะ แวบบ่อยมันจะแวบบ่อย ฉะนั้นเวลามันไปเนี่ยเราตามดูแล้วมันก็จะหยุดละมันจะหยุดหยุดคิดเรื่องนั้นละสมมติไปเรื่องเนี้ยเราก็ตามดูมันก็หยุดคิดละ เราก็สวดไปเลยจะจะคิดไปไหนคิดด้วยสวดด้วยคิดด้วยสวดด้วยภาวนาด้วยมันจะเป็นคู่กันไปอย่างเงี้ย มันจะซักไปสักระยะหนึ่งเลยดิฉันก็เป็นไม่ใช่แต่ดิฉันก็ไม่ได้นิ่งตลอดนะคะดิฉันก็ฟุ้งไปเรื่อยบางทีฟุ้งบางวันฟุ้งจนไม่กลับก็มีนอกจากบางวันที่ทำงานทำงานจดจ่ออยู่กับงานที่ทำก็จะไม่ฟุ้งละเพราะว่ามันต้องมันต้องใช้สมาธิในการทำงาน มันจะไม่ฟุ้งนอกจากที่ว่างปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นเราก็จะภาวนาต่อ ว่างช่วงเอ่อ เขียนช่วงต่อต่อช่วงอะไรเงี้ยมันก็จะดีดขึ้นเราก็ภาวนาภาวนาภาวนา ถ้ามันฟุ้งไปเนี่ยเราก็ มันไม่มันไม่มันไม่นิ่งอะนะมันไม่สงบมันไม่นั่นอะเราก็ภาวนาคู่กันไปเลยคู่กันไปเลยบันทึกทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกันถ้าเราจะไปเพ่งว่าไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งว่ะไม่นิ่งว่ะมันนั่นคือเป็นการเพิ่มนั่นคือเป็นการเพิ่มอ่า เพิ่มความฟุ้งให้จิตเราจะไปคิดเราจะไปคิดเพิ่มว่าทำไมไม่นิ่งวะทำไมไม่นิ่งวะเป็นการเพิ่มความคิดตัวเนี้ยเข้าไปให้จิตเราฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมันจะนิ่งหรือไม่นิ่งเราก็ภาวนาไปคู่กันเลย คิดก็คิดภาวนาก็ภาวนาอะไรเงี้ยค่ะไปสักระยะหนึ่งมันก็จะกลับมาเป็นปกติตามร่องของมัน แต่จิตจริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกละค่ะดิฉันเนี่ย จริตดิฉันเนี่ยจะจะนิ่งจะนิ่งโดยการที่ไม่ต้องนั่งสมาธิก็นิ่งได้ถ้า ขอแค่ เอ่อ ดิฉันชอบไปถอนหญ้าถอนหญ้าตามแปลงผักหรืออะไรเงี้ยที่สวนนะคะก็ไปถอนหญ้าภาวนาไปถอนหญ้าไปทำงานไป อะไรอย่างเงี้ย จะคำคู่ไปแล้วมันจะเบามากเลยฟังเสียงนกเสียงกาไปภาวนาไปแบบ ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินเสียงนกเสียงอะไรได้ยินหมดเลยได้ยินเสียงคนทำงานตามสวนรถไถนารถเอ้ยไม่ใช่รถแทรกเตอร์รถตัดหญ้าได้ยินหมดเลยแต่เราจิตเราไม่ได้ไปอยู่กับตรงนั้นเราแค่ได้ยินผ่านหูเฉยๆจิตเราอยู่กับการภาวนากับถอนหญ้าถอนหญ้าไม่ต้องใช้ความคิดเนาะ เออแล้วมันเพลินนะคะจริตของดิฉันจะเป็นอย่างนี้ทำงานไปด้วยแล้วก็ภาวนาไปด้วยมันจะเบาสำหรับดิฉันเนาะ แต่บางคนจะต้องใช้การนั่งสมาธิอยู่ที่เงียบๆเงียบๆเงียบๆอยู่คนเดียวเงียบๆอยู่ในห้องอะไรเงี้ย แล้วภาวนาไปนั่งสมาธิไปแบบนั้นเขาจะเขาจะมีสมาธิจะนิ่งอยู่กับที่อยู่กับคำภาวนาแต่บางคนต่อให้นั่งสมาธิภาวนา แต่ต่ออยู่คนเดียวก็ตามนั่งสมาธิภาวนาแต่จิตยังฟุ้งอยู่ก็มีตัวนั่งแต่ว่าจิตไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่คนแล้วแต่จริตคนนะฉะนั้นเราต้องหาอุบายให้ว่า เรานิ่งด้วยการทำอะไรแล้วภาวนาไปด้วยตรงตรง ตรงไหนที่เรานิ่งได้ดิฉันเนี่ยนิ่งโดยการทำงานสวน นิ่งในการทำงานสวนทำไปทำไปภาวนาไปภาวนาไปกายเหนื่อยเนี่ยมันมันไม่ได้ไปอยู่ที่กายสักเท่าไหร่ ความความรู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ไปอยู่ มันรู้นะคะแต่มันไม่ได้ไปจับอยู่กับความเหนื่อยความล้ามันจะจับไปอยู่กับที่คำภาวนาอะไรอย่างเงี้ย ไปสังเกตดูนะคะถ้าใครทำอะไรก็ตามแล้วจิตตัวเองนิ่งเบาอยู่ณตรงนั้นได้นานๆที่ไม่ค่อยฟุ้งอ่ะ เหมือนมันเป็นความเคยชินนะคะเป็นความเคยชินไปสังเกตดูแล้วเราก็จับตรงนั้นอ่ะมาปฏิบัติ แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบอยู่นิ่งๆเบาๆไม่ทำอะไรนั่งสมาธิแล้วก็นิ่งบางคนทำงานด้วยภาวนาไปด้วยทำงานด้วยภาวนาไปด้วยก็นิ่งก็เบาอะไรเงี้ย มันเป็นการแยกกันนะโดยปกติแล้วดิฉันคิดว่ามันแยกกัน มือตัวก็ทำอีกแบบนึงจิตก็ทำอีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะบางที ทั้งคิดทั้งทำตัวทำจิตนึงภาวนาจิตอีกนึงฟุ้งมันจะแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาแบบเนี้ย นั่นแหละค่ะไม่ต้องไปกังวลนะภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ จะปกติขึ้นหาอุบายให้ตัวเองว่าตัวเองทำแบบใดแล้วถูกกับจริตตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ โอเค วันนี้จะเล่าเรื่องของ จะเล่าเรื่องของเนี่ยค่ะให้ฟังจะเล่าเรื่องของคุณคนหนึ่งให้ฟัง คุณคนนี้น่ะดิฉันนึกว่าแกปฏิบัติ มานานมากแล้วนะแต่ว่ายังไม่นานสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องของคน แต่ว่าเขาปฏิบัติเขาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมา มานานแล้วนะเขาบอกนะคะที่เมื่อวานเขามาเขียนเขียนให้เราอ่านหลังไมค์นะคะเขาบอกว่าคุณนาฏเนี่ยเอาไป เอาไปแชร์ได้นะอะไรเงี้ย พี่คนนี้น่ะเขาอยู่ยุโรปนะคะเขาอยู่ยุโรป ดิฉันก็ไม่รู้จักเขาหรอกค่ะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะ เขาอยู่ยุโรปแล้วทีเนี้ยเขาก็ ตอนที่เขาเขียนมาหาเราครั้งแรกเนี่ยเขายังไม่เขายังเขายังปกติอยู่เขาก็บอกว่าเขาก็เริ่มภาวนาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ป่วยแล้วทีเนี้ยแกบอกว่ามีช่วงนึงแกผ่าตัด เดือนก่อนมั้งผ่าตัดแล้วทีเนี้ย แกก็บอกว่าเนี่ยพี่รอห้องเข้าห้องผ่าตัดอยู่ค่ะคุณนาฏขอแบบ แผ่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยแกเนาะ ก็แผ่ให้แกไปอะไรเงี้ยช่วยแกไป ก็บอกว่าขอให้หายเร็วๆหายไปสักพักเลยเมื่อวานมาเขียนมาเขียน มาเขียนเล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ยอยากอยากให้เอ่อคุณนาฏเอาเรื่องของพี่ไปเล่าหน่อยค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่า คือเขามาสวดพระคาถาภาวนาเนี่ยอยู่ที่สองสามเดือนเองจริงๆแล้วเรานึกว่าเขาแบบทำมาสักนานแหละเงี้ย สองสามเดือนเองเขาบอกว่า ช่วงแรกๆเนี่ย ช่วงช่วงก่อนหน้านั้นจะไม่ได้ไม่ค่อยได้จริงจังเท่าไหร่ที่มาเขียนกับเราแรกๆอะนะคะ หลังจากที่ไม่สบายมาก็เลยเหมือนแบบ มาเริ่มปฏิบัติมากขึ้นโดยการตั้งจิตว่าจะสวด ห้าสิบสองจบต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกเขาเขาเขาตั้งจิตอธิษฐานขอนะคะว่าเขาจะขอเขาขอเงินหนึ่งหมื่นบาทอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้ขอจากใครนะตั้งจิตว่าลูกอยากได้เงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าสวดไปครึ่งเดือนครึ่งเดือน คุณนาฏรู้ไหมยังไม่ถึงเดือนเลยคือเขาขอภายในหนึ่งเดือนนะคะยังไม่ถึงเดือนเลยได้เงินสามีน่ะ เปิดบัญชีให้ใหม่ แล้วก็โอนเงินเขาให้ สามร้อยยูโร เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยคุณนาฏ มันแปลกอะไรรู้ไหมคะ อันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเอามาแชร์ได้นะไม่พี่เขาไม่อายอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันแปลกอะไรรู้ไหมคะคุณนาฏมันแปลกที่ว่าแฟนเขาอะ ไม่เคย ไม่เคยให้เงินให้เงินที่จะส่งไปทางบ้านเมืองไทยนะแกแกทำงานเองอะนะคะ แกทำถ้าแกจะส่งเงินไปบ้านเนี่ยแกต้องทำงานเองอะไรเงี้ย ต้องหาเงินเองแล้วก็ส่งกลับบ้านเองอะไรเงี้ยภาระเนาะคนคนเราคนไทยจะรักครอบครัวพ่อแม่พี่น้องน่าจะส่งเงินให้พ่อแม่พี่น้องใช้อะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละแกบอกว่าสามีให้หาให้ทำงานเองแล้วก็ส่งเองแกบอกว่า หลังจากที่แกป่วยแล้วเนี่ยแกตั้งจิตไว้ขอว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยแกสวดภาวนาไปได้แค่ครึ่งเดือนสามีให้มาแบบสามร้อยยูโรเนี่ยดีใจมากเลยสำหรับคนที่แบบ สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นความเมตตาของสามีที่ที่เห็นกับเขามีต่อเราอะนะแกบอกว่าเราไม่เคยไม่เคยได้แบบแบบนั้นแกก็เลยรู้สึกดีใจดีใจที่แบบ ดีใจที่สามีเอ๊ะทำไมสามีเปลี่ยนไปทำไมสามีใจดีขึ้นอะไรเงี้ย ปกติแกก็มีบัญชีของแกเองอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเงินก้อนที่สามีให้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราเราก็ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้ขอลงลึกมากกว่านี้นะคะว่ายังไงแต่แกบอกว่าแกหางานหาเงินใช้แล้วก็บางอย่างก็สามีก็ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยส่งบ้านส่งอะไรเงี้ยหาเอง แล้วทีเนี้ยแกบอกว่า ช่วงที่สวดแรกๆเนี่ย ช่วงที่สวดแรกๆเนี่ย เดือนแรกนะคะสวดเดือนแรกแกไปทำงานให้บ้านเจ้านาย บ้านเจ้านายแกเนี่ยคือไปทำงานให้ทำความสะอาดบ้าน พ่อของเจ้านาย จริงๆแล้วพ่อของเจ้านายเนี่ยมี มีคนทำความสะอาดบ้านให้อยู่แล้วแต่ว่า คนคนนั้นน่ะเขาเกษียณไปแล้วเขาก็เลยไม่ไม่ได้มาทำต่อแล้วทีเนี้ยก็เลยให้พี่คนเนี้ย ไปทำให้พ่อของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ วันแรกที่ไปทำเลยแกก็ ภาวนาไปด้วยภาวนาไปด้วย สัพเพไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แกก็ ทำความสะอาดช่วงที่แกไปดูดฝุ่นแกก็ไปดูดใต้โซฟาเขานะคะแกบอกไปดูดใต้ ใต้โซฟาหรือใต้เตียงนี่แหละแล้วทีเนี้ยแกไปเจอถุงถุงหนึ่งแกไปเจอถุงถุงหนึ่งแกก็เลย ไปเอาถุงถุงนั้นออกมาโดยที่ยังไม่ดูนะเอาถุงถุงนั้นออกมาแล้วทีเนี้ยก็เลยยื่นให้เจ้าของบ้าน ยื่นให้เจ้าของบ้าน แล้วทีเนี้ยคนเจ้าของบ้านก็งงๆว่าถุงอะไรก็เปิดออกดูแกบอกว่าเจ้าของบ้านคิดคิดยืนงงอยู่สักพักเลยบอกว่า อ๋อ มันเป็นเงินของแก ที่หายไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว เงินอ่า ในถุงนั้นน่ะมีเงินเกือบสี่แสนบาทไทยแกบอกคุณนาฏพี่เจ้าของบ้านดีใจแบบมากมากมากเลยเพราะว่าเขาคิดว่าเขาทำหายข้างนอก แล้วคุณคิดดูสิบเจ็ดปีที่แล้ว <laughs> แล้วไอ้คนเก่าที่มาทำงานบ้านแกตลอดน่ะเขาทำไมเขาไม่เห็น เขาแบบมาทำแบบไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แค่คนเก่านะคะทำจนเกษียณนะคะคิดดูว่าคือคือฝรั่งเขาจะถ้าคนแก่เขาจะจ้างคนมาทำงานที่บ้านน่ะนะคะว่าทำความสะอาดบ้านอาทิตย์ละวันหรืออาทิตย์ละสองวันก็แล้วก็ก็แล้วแต่ บ้านหลังนั้นนั้นนะ คนแก่เขาจะทำอย่างเงี้ย อืมจะจ้างคนมาทำความสะอาดบ้านตัวเองอะไรเงี้ยแล้วคนเก่าที่เคยมาทำบ้านแกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่เห็นเป็นไปได้ยังไงคุณ และทีเนี้ยคน เจ้าของบ้านเขาดีใจมากเลยเขาแบบ ไม่น่าเชื่อว่า เงินเขาเนี่ยที่เขาแบบ ที่เขาคิดว่ามันหายข้างนอกจริงๆแล้วมันอยู่ในบ้านของแกนั่นเองแล้วเนี่ย หลังจากนั้นพี่คนนี้แกก็ดีใจกับเจ้าของเงินน่ะนะคะ และทีเนี้ยอาทิตย์ถัดมาแกก็เลยได้ไปทำบ้านเขาอีกเขาก็เลยให้มาสองร้อยห้าสิบยูโรในความมีน้ำใจอะนะคะว่า เธอเห็นเธอก็เอามาคืนฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โดยที่แบบ คือเขาคงจะดีใจมากและซาบซึ้งในน้ำใจมากเขาก็เลยแบบให้มาพิเศษสองร้อยห้าสิบยูโรแกบอกว่าแกก็ดีใจนะที่แบบ แกแบบ อ่าทำให้ลุงคนเนี้ยหาเงินเขาคืนมาคืนหาเงินเขา ให้เจอได้อะนะแกลุงคนนั้นก็ อย่างว่านะคะเงินมันจำนวนเยอะแล้วทีเนี้ยแบบเหมือนเขาคนแก่เนาะเก็บเงินไว้แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนทีเนี้ยก็รู้สึกคงจะเศร้าเสียใจมานานเลยแหละ <laughs> แล้วเมื่อวันหนึ่งมันได้คืนแกแบบไม่รู้จะดีใจยังไงพี่คนนี้เล่าให้ฟังอะนะคะ แกบอกว่าเออนะ ก็เลยอยากเอามาให้แชร์ให้ฟังว่าปาฏิหาริย์นะมีจริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราคิดเล่นๆนะดิฉันฟังแกแล้วดิฉันคิดเล่นๆว่าเออถ้าเป็นคนคนนั้นเจอนะเขาจะคืนแกไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนคนเก่าที่แบบนั่นน่ะ คนเก่าที่ดูอ่าทำความสะอาดบ้านให้แกนะเขาจะคืนแกไม่ว่าเพราะว่า ถ้าเราไม่คืนเลยอย่างเงี้ยนะในความคิดนะถ้าเราไม่คืนแกก็คงไม่เห็นนะเพราะว่าเขาก็คงไม่ได้มานั่งแบบดูเราทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ย โชคดีที่พี่คนนี้เห็นแล้วก็คือ